สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มาพ้อกัน Nang Mew Channel เองเลยพี่น้องจ้า ตำตีนไก่ ตำเล็บมือนาง เนี่ยอวบๆตีนอวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะ พี่น้องจ้าเนี่ย มาเนี่ยตำใส่ตำใส่บักถั่วตำใส่กระปุ่นมาเด้อ อืม ใส่มือหยุมเลยเด้อ ผักก็มี ผักสลัดใบหอม สะระแหน่มะระขี้นก ทูนทูนนะคะแล้วก็มีมะเขือหน่วยหนึ่งใส่มือเลยพี่น้องจ้าให้มาให้มาก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องแม่หน่อยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ เนาะค่ะมาแซ่บๆนำกัน อืม แซ่บๆ อืม มา ไปเอามะเขือเทศหวานหวานพี่น้อง ผักแพรว ผักโปรดนะแม่เลยผักแพรว ผักเลยแซ่บพี่น้อง กินกับส้มน้ำใหม่ซุปน้ำใหม่ให้แซ่บ ปลูกเอง ในสวน บ่งาม ป๊าดคือตีนใหญ่เลยพี่น้อง มันสิลงปากอยู่ อยู่ๆโทรศัพท์แม่มันก็หยุดซื่อๆ หยุดไปเฉยเลย พี่น้องจ๋าว่าสิไปเอามายังไม่ได้ไปเอาอยู่เด้ อืม อืม จะมันเป็นหยัง หลายเทื่อเลยพี่น้องสงสัยสิได้ไหมแล้วมัน อยู่ๆมันก็หยุดไป หยุดเฉย ตอนใหญ่พ้น มาพี่น้อง จวดๆนำกันเนี่ย มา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  แซ่บๆ ลูกผัวเขากินหมูทอด ทอดหมูให้เขา ทอดหมูสับจ้ะ กับมันบด อืม ตีนใหญ่เนี่ย อืม ไม่จะเอ็นนะใช่ไหม ครับ ผักคอดก็มีนะคะ เพื่อนๆอย่าฝากอันนี้นะแม่ด้วยค่ะ ยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ เพราะว่าสิปิดงานแล้วค่ะ ตอนเนี้ย แม่ได้เก็บงานอยู่ เฮ็ดให้มันแล้วเพิ่นเนาะ มื้ออื่นฉันจะต้องให้แล้วเบิดได้เพิ่นว่า มาค่ำค่ะ เนาะใกล้สิหยุดงานแล้วค่ะงานก็เลยหลายเติบ คนก็หยุดหลายเนี่ย หัวหน้ายางมาก มื้ออื่นฉันจะให้เย็นให้มันแล้วได้ว่าซั่นว่าป๊าดสมา สิเฮ็ดบาปกันแท้ว่าซั่นดอก น้องแม่เห็นโรงงานอาหารกระป๋องจ้ะ แล่นอยู่คือหมาบ่อเนี่ยน้องแม่อ่ะ จะไปทางใด ว่าจิลาออกซะดอก อืม มันนี่คือแสบนะ อืม เฮ็ดเองนะพี่น้อง หัวล้านอันสะท้อนแสงอยู่มาบมาบอยู่เนาะพี่น้อง สร้างมาก่อน อืม แซ่บ มาแล้วพี่น้อง ยังแต่มะเขือเทศกับอัน แต่ตีนหนึ่งค่ะ มะเขือเทศกับอัน มะนาว ครับ สะระแหน่หอม อันเนี้ย แล้วแม่จะเอาทิ้ม อยู่ในสวนหลายหลาย แต่บ้านสองสามหยอด ก็กินบ่เบิด นี่ก็แบบ ผัดใส่ตับ เนาะค่ะ แซ่บๆนำกัน ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Nang Mew เนี่ยดูแลสุขภาพค่ะ ดูแลตัวเองให้มากที่สุดเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องไปพึ่งไผหรอกจ้ะในช่วงวิกฤตนี่ ดูแลเจ้าของกินของที่มีประโยชน์ถ้าเป็นมาแล้วมันทรมานพี่น้องจ้ะบ้านเฮานั้นดีหลายแล้วเวลาเป็นโคโรนามาเพิ่นมาหับไปโรงพยาบาลเด้อจ้ะถ้าแม่นอยู่เมืองนอกเนี่ย เป็นโคโรนาตอนที่ Nang Mew เป็นเนี่ย ฮู้ว่าเป็นเนี่ยเขาบ่ให้ออกนอกบ้านเลยจ้ะพี่น้องจ้า โรงพยาบาลยังย้านเฮาเลย บ้านเฮาน่ะดีถมเดแล้วค่ะ เพิ่นมารับไปรักษา อยู่นี่น่ะ เป็นโคโรนานะบ่ให้ออกจากห้องจ้ะพี่น้องจ้า บ่ให้เห็นพี่บ่ให้เห็นน้องบ่ให้เห็นลูกบ่ให้เห็นผัว เด้อพี่น้องสิบอกให้ หมอยังบ่เห็นเลย แค่มื้อสองมื้อโทรมาถามเฮาว่าอาการเธอเป็นจั่งใดแค่นั้นเองพี่น้องจ้า บ้านเฮาน่ะดีถมเทละจ้ะ อยู่เมืองไทยเฮาน่ะดีหลายขนาด นางแมวนี่เป็นนะ จนคิดว่าเจ้าของน่ะสิตายอยู่ผู้เดียวจ้ะพี่น้องจ้า หายใจก็ยากหายใจก็ฝืด ยาเม็ดหนึ่งเขาก็บ่ให้กินเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อยู่เมืองนอกนะ อย่าไปคิดว่าอยู่เมืองนอกนะมันดีซ้ำใด มันบ่กะบ่ดีดอกจ้ะ กว่านางแมวสิได้ฉีดเนี่ย นางแมวก็รอมาเจ็ดแปดเดือนเด้อพี่น้องจ้า เขาก็ไล่ตามสเต็ป คือเบิ่งว่าอยู่ฮอลแลนด์นี่ประชากรเขาบ่ถึง บ่ถึงอันสิบล้านคนน่ะ ยังใช้เวลารอตั้งนานคิดเบิ่งว่าบ้านเฮาน่ะ ประชากรน่ะจักร้อยล้านล่ะพี่น้องจ้า บ้านเขาบ่ถึงล้านบ่ถึงสิบล้านน่ะ ประชากรเขาน่ะ แค่สิบสองจังหวัดแค่นั้นเองเนี่ยค่ะพี่น้องจ้า ยังต้องรอกันเป็นเจ็ดแปดเดือน บ้านเฮานั่นคิดเบิ่งจักจังหวัดล่ะพี่น้องจ้า เจ็ดสิบแปดสิบจังหวัดก็ต้องรอกันก่อนเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดมีเงินก็ซื้อซื้อฉีดโลดจ้าพี่น้องจ้า ก็นั่นแหละค่ะ ดูแลสุขภาพ คลิปนี้ก็ป่วงป่วงคือเก่าอะจ้า ไปละจ้า รักๆและคิดถึงทุกๆคนเด้อจ้า ก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องจ้า ดีหลายแล้วล่ะที่ว่าบ่เป็นหยังมัน เนาะค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย